เดินทาง
อย่างแรกเลยครับ
ครับ
อ่านข้างประตูมั่ง ข้างประตูอ่านมั่งครับ
เขียนไว้ว่า
เขาให้เติมเท่าไหร่
<laughs> โอเคครับ
อ๋อ ลมใช่ไหม
ลมยางครับ
ลมยาง
อ๋อลมยางมีผลเลย
ใช่แล้วก็เรื่องโค้งเรื่องถ้าฝนพวกฝนตกพวกอะไรนะครับ
ฝนตกใช่วันนั้นฝนตกเข้าใจครับ
ใช่ครับให้ระวังนิดนึงครับ
นี่ครับด้วยความ
แล้วบอก มันเป็นฝนแรกด้วยมันทำให้ถนนลื่นมาก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ฝนแรกโอเคถือว่ามายืนได้ตรงนี้สุดยอดมากปรบมือเป็นกำลังใจให้สองคนนี้หน่อยครับ
ครับผม
ผมว่าสุดยอดนะครับรถเละขนาดนี้นะครับแต่รถนี่ซ่อมยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะก็เดี๋ยวคืนนี้น่าจะได้สัก 4-5 พันนะรวมๆแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ช่วยงานช่วยกันเยอะ
รถมันซ่อมได้แต่คนเวลามันไปแล้วมันซ่อมไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราถือว่า
ซ่อมได้ ซ่อมไม่ได้นะครับโอ้โหวันนี้
บุญ
บุญซึ้งด้วยน้ำใจจริงๆนะครับเดี๋ยวให้พี่ซาวลงพูดคุยแล้วก็ทักทายนะครับรับซองยังไงก็ลองดูกันเอาตามอัธยาศัยบางท่านส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เป็นการโอน
จริงๆ นะ ใช่
เมื่อกี้พี่ก็ขึ้น
เดี๋ยวด้านบนเราจะมีเลขที่บัญชีไว้โอ้ดูนี่ฮะ
โอ้นี่รูปรถนี่ไงรูปรถนี่ไง เนี่ยโอ้โหเนี่ย โอ้แต่ก็ไม่หนักนะพี่สวงดูแล้วไม่หนัก
โอ้ไม่หนักเอสมึงลองไหมล่ะฮะ
<laughs> ไม่เอา โอ้โหเนี่ย
ผมเคยไปแล้วผมผ่านมาแล้วตรงนี้เลย
อ๋อ เนี่ยคือครับขอบคุณ
รถจากประมาณ 4-5 แสนขายได้
เนี่ยคือ
80,000 แล้วซ่อมไม่ได้ด้วยผม
สิ่งหนึ่งพี่อาร์มช่วยกัน พี่อาร์ม
อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
ช่วยกันดิเอาอะไรดูอะไรอ่ะอ๋อประกาศรถรีบไปไหนแล้ว
จะอ อกมึงจะกลับบ้านใช่ไหม
เออ
อยู่กันนี่เดี๋ยวจัดแดนเซอร์ให้
กูก็บอกแล้วมึงอย่าจอดข้างในไอ้ชิบหายออกไม่ได้เลยทีเนี้ย
เออ
เออ
รถแคมรี่นะครับผมโอ้ทะเบียนประมูล
อ๋อ
ของใครอ่ะ
รถพี่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วมึงจะอ๋อทำไมล่ะ
อ๋อเหมือนรู้
เอารถแคมรี่ไง
อ๋อรู้จักแคมรี่
รู้จักแคมรี่รู้จักสนิทกัน
อ้าวไอ้เหี้ยสนิทกับรถซะแล้ว
ทะเบียนอะไรมาอีกคันหนึ่งโอเค
โตต้าแคมรี่นะครับ7กไก่พสำเภา4499กรุงเทพมหานครครับพี่ชายครับช่วยขยับรถด้วยนะครับ
นี่
อีกคันหนึ่ง
เดินแล้วใช่ไหมใช่ไหมต้องใช่พี่ผมว่าใช่รถพี่แน่เลย
อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งใช่
รถโสโครกเหรอ
เฮ้ย
อีกคันหนึ่งพี่อาร์ม
โห
พี่อาร์ม
โสโครกขับรถดีจังเลยวะ
พี่อาร์มอีกคันหนึ่ง
เอาของผมก่อนดิ
เอ้า
โตโยต้าไฮลักซ์รีโวครับ
ไม่ใช่
โอ้โหจะมาเยอะด้วย
3 ทบุเท่าผอพึ่ง3728กรุงเทพมหานครครับ3ทบุเท่าผอพึ่ง3728นะครับ รถอีซูซุครับผมกไก่จอจาน7358เพชรบุรี กไก่จอจาน7358เพชรบุรีแล้วก็ฟอร์จูเนอร์มั้ง กไก่ทอทง7297เพชรบุรีครับกไก่ทอทง7297เพชรบุรี
ขยับรถสักนิดหนึ่ง
อันนี้คือทุกคันเนี่ยบังรถโกอาร์มทั้งหมดเลย
ขยับให้นิดหนึ่ง
<laughs> มึงจอดยังไงวะเนี่ย
รถผมอยู่ข้างนอก
โอ้โห
เดี๋ยว
รบกวนนิดนึง
มีงานต่อมีงานต่อ
อ๋อโอเคขอบคุณน้องโกอามจากวงมานอนด้วยนะฮะ
อ๋องานต่อ โกอาร์มกับวงวานอน
เอาแล้วมีวงอะไรต่อครับ
ยังอยู่อินทัศน์จากเพชรบุรี
ราชบุรี
สุดยอดมาก
แล้วก็ศิลปินรับเชิญชัยโยธนวัฒน์ครับ
ชัยโยธนวัฒน์
พี่ชัยโย
มาแล้วมาโอ้ลองกินยัง
กินแล้ว
อะไร
ขาหมู
ต้มยำขาหมู
โอ้โหสุดยอด
แกใส่อู้แกทำดีนะแกใส่โซดาไฟไปอู้เปื่อยเลยอ่ะ
โอ้ยจะบ้าเหรอกินยังไงโซดาไฟ
ไม่ใช่โซดาไฟ
ใช่เหรอ
เขาเอาช้อนสแตนเลสใส่ไปสูตรการทำหมูให้เปื่อย
อ๋อให้เปื่อยเนี่ยนะ
อ๋อ
ครับผม
ใช้ช้อนใส่ไป
ช้อนสแตนเลสใส่ไปนะครับ
ครับ
ใส่ไปไม่ต้องถึงสักครึ่งชั่วโมงนะสังเกตดูถ้าช้อนสแตนเลสเปื่อยขาหมูก็ต้องเปื่อย
ครับ
โอ้โหกูฟังตั้งนานโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
ช้อนไม่เปื่อยจะบ้าแล้วจะสวง
เอาเลย
เขาเสียการตุน
ใครบ้าต้มช้อนเปื่อย
เขาตุนนานๆวิธีการง่ายๆนะขอบคุณ
แล้ววงฮอลิเดย์ไม่มาวันนี้
ฮอลิเดย์มาเดี๋ยวต่อจากช่วงนี้
ไม่ได้มา
ออกมา
ต่อวงนี้ต่อวงนี้
แล้วทำไมมิตรภาพเขาไม่เล่นน่ะ
มิตรภาพเมา
เมา
อ๋ออันนี้คือมาแดกอย่างเดียว
หนักไปทางนั้นหนัก
หยอกหยอกครับ
เอามาร่วมงานกัน
ไปทางนั้น วันนี้
เพื่อนกัน
มาหลายวงเลยพี่อาร์มมาเยอะมากแต่ว่าอาจจะขึ้นเล่นไม่หมดต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมไปเล่นอีกวงหนึ่งพอดีเปิดพูลวิลล่าไว้ตั้งวงไพ่
อ๋อจริงเหรอ
แล้วได้
โอเค
เดี๋ยวให้ส่งพิกัดด้วยนะเดี๋ยวตามไปโอเคเอาขอบคุณคุณอาร์มนะฮะ
ขอบคุณ ทุกทีมงานเลยวันนี้ครับขอบคุณทุกงานช่วงนี้
อย่าลืมฝากไว้ด้วยขอบคุณน้องๆที่เดินเสิร์ฟหน่อย
เดินเสิร์ฟทีมงานเนี้ย
นี่สอบันแก้วแล้วก็สอหัสสวรรค์นะฮะ
สหาสวรรค์สุดยอดมากทีมงานมือ sound พี่เล็กนะใครบ้างอะน้องเนม
ครับผมแล้วก็พี่ๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้
มือ lighting มือตัดต่อมือ OB ต่างๆเลยนะครับเอ่ยไม่หมดเลยคืนนี้
โอ้โห ครับผม
ถือว่าขอบคุณแทนพี่สาวทุกคน
ครับ
ทุกคนชื่อถึงบ้างไม่ถึงบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเวลาพี่สาวลงโซเชียล
สทสังบอกแล้ว
ฮะ
ว่าจะถึงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ
เอาจริงเหรอ
มันโทรมา
สตสังนี่นะ
4 5 ทุ่ม
ไม่เป็นไร
อ่ะตอนนี้
ยกให้คนหนึ่ง
เดี๋ยวเรามอบความสุขตรงนี้นะครับกับอีกหนึ่งกลุ่มศิลปิน
นี่เบอร์นี้ก่อนเดี๋ยวเบอร์นี้ก่อนเผื่อใครจะโอนเงิน
ฝากด้วยนะครับ
0491325690 ธนาคารกสิกรไทยครับ
สำราญเกตงามครับ
ของพี่เลขอะไรบอกไหม
ของผม 401724
ไม่ต้องอะเอาให้คนเดือดร้อนก่อน
เอาทีละคนก่อน
โอเค ช่วงนี้
อ่ะ
พร้อมนะฮะ
อินทัศน์พร้อมหรือยัง ชอบ
โอเคอินทัศน์
มือคีย์บอร์ดไว้ชอบกางเกงมันนะ
มืออะไรมือคิด อ๋อของอาจารย์แมวอาจารย์แมว
นี่ บอกกันนะ
โอเคเป็นไง
อ้าวอะไรครับ นี่ถ้ากางเกงแม่งเปียกน้ำกูว่าถอดไม่ออกเลย
ครับ
มันแน่นมาก
แข็ง
เอาละครับช่วงนี้ไม่เป็นการเสียเวลาครับเสียงปรบมือลั่นๆให้กับอินทัศน์จากเพชรบุรีครับผม
ได้เลยไม่เสียเวลา
สวัสดีครับพวกเราอินทัศน์เพชรบุรีครับผม